สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการต่อการใช้งาน DC Motor Brushless นะครับ เข้ากับกล่อง control นะครับ เพื่อให้มอเตอร์ทำงานนะครับ สำหรับ ตัวมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสายกันก่อนเลยนะครับ สำหรับมอเตอร์นะครับจะมีสายหลักอยู่ทั้งหมด 4 สายนะครับ เป็นสายสีเหลืองตรงนี้นะครับ น้ำเงินสีเขียวนะครับ แล้วก็เป็นสายรวมนะครับ หรือว่า all control นะครับ จะมีสายสีน้ำเงินดำนะครับ แดงเขียวเหลืองนะครับ ตรงนี้ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดู สายของตัวกล่อง control นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีสี เหลืองนะครับ น้ำเงินเขียวนะครับ จะเหมือนจะเป็นสีเดียวกันกับ สายที่มีอยู่ตรงตัวมอเตอร์นะครับ อันนี้ก็คือจะไว้ต่อร่วมเฟสกันนะครับ สายสีดำกับแดงตรงนี้นะครับ จะต่อเข้ากับแหล่งจ่ายไฟนะครับ อันนี้สาย all control นะครับ ก็คือต่อร่วม ต่อเข้ากับ สาย all control ที่มาจากตัวมอเตอร์นะครับ ตรงนี้นะฮะ จะมีสายสีเดียวกันทั้งหมดนะครับ ต่อไปนะครับ สายสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็ จะไว้ต่อกับ สวิตช์นะครับ เพื่อควบคุมการปิดเปิดของตัวมอเตอร์นะครับ สายสีชมพูนะครับ เขียวดำนะครับ 3 เส้นนี้นะครับ จะไว้ต่อเข้ากับ volume นะครับ หรือว่าคันเร่งนะครับ เพื่อปรับความเร็วรอบของมอเตอร์นะครับ สายสีดำน้ำตาลนะครับ 2 เส้นนี้ จะต่อสำหรับ เพื่อต้องการควบคุมนะครับ ให้มอเตอร์เดินหน้าหรือว่าถอยหลังนะครับ สายสีเหลืองเขียวนะครับ คู่กับสีดำนะครับ ตัวนี้นะครับจะ เป็นสายนะครับสำหรับต่อการใช้งานของเบรกนะครับ ต่อไปนะครับสายเส้นสุดท้าย สายสีน้ำตาลนะครับ เส้นเดียว จะใช้ต่อนะครับเข้าร่วมกับ indicator นะครับสำหรับวัดความเร็วรอบของตัวมอเตอร์นะครับ อันนี้ก็คือ การต่อของสายนะครับ แต่ละสาย โดยในที่นี้นะครับผมจะใช้ ตัว terminal นะครับที่มากับ ตัวมอเตอร์นะครับ เป็นตัวกลางในการต่อ การทำงานของตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มการต่อการใช้งานกันเลยครับ ด้านในนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด5ช่องนะครับ5ช่องนะครับจะต่อกับอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน3ช่องแรกนะครับจะต่อสำหรับ สายสีน้ำเงินเขียวเหลืองนะครับ ระหว่างตัวมอเตอร์กับตัวกล่องคอนโทรลนะครับ อีก2ช่องที่เหลือนะครับจะใช้สำหรับต่อ สำหรับสายดำกับสายแดง คือแหล่งจ่ายไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยครับ ก็ต่อให้ถูกสีกันนะครับ เริ่มจากสีเหลืองก็ได้นะครับ นี่ผมเริ่มจากสีเหลืองคู่กับสีเหลือง สีน้ำเงินนะครับจากกล่องคอนโทรลนะครับคู่กับ สีน้ำเงินจากตัวมอเตอร์นะครับ ไปครับสีเขียว ไปนะครับก็ สีดำนะครับและสีแดงนะครับ สำหรับต่อเข้ากับแหล่งจ่ายไฟ สำหรับตัวแหล่งจ่ายไฟยังไม่ต้องขันแน่นนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้จ่ายแหล่งจ่ายไฟเข้าไปนะครับ แต่สำหรับ3ตัวนี้นะครับสามารถขันแน่นได้เลย ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ต่อ สายที่มาจากแหล่งจ่ายไฟเข้าไปนะครับ ระวังอย่า ให้ขั้วถูกกันนะครับทางที่ดีนะครับแนะนำให้ต่อ DC breaker นะครับคั่นไว้ด้วยนะครับ พอต่อเสร็จแล้วค่อยจ่ายไฟเข้ามานะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับป้องกันการช็อตนะครับ ตอนนี้เราก็ต่อ สายเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับ เราก็จะเหลือสาย all control นะครับหรือว่าสายรวมนะครับ ระหว่างตัว control กับ ตัวมอเตอร์นะครับก็สามารถต่อเข้ากันได้เลย เรียบร้อยนะครับ ต่อไป อันนี้นะครับ ต่อเข้ากับสวิตช์นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ต่อเข้ากับสวิตช์นะครับขออนุญาตขยับนิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อวอลลุ่มนะครับหรือว่าคันเร่งกัน นี่นะครับ นี่คือตัววอลลุ่มนะครับ ต่อไปนะครับสายที่เหลือก็จะมีอยู่นะครับ ทั้งหมด3คู่นะครับ3สาย สายสีเหลืองเขียว คู่กับสีดำตัวนี้นะครับที่ผมแจ้งไว้จะเป็นเบรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกัน สาย indicator วัดรอบนะครับพอดีว่าตัววัดรอบของผม ไม่มีนะครับต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะมาต่อให้ดูนะครับตัววัดรอบ ตัวสาย ดำนะครับ สายดำน้ำตาลตัวนี้นะครับ สำหรับต่อเข้ากับ สวิตช์เพื่อควบคุมนะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเข้าไปเลยนะครับ สักครู่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ต่อครบ วงจรแล้วนะครับก็จะค้างแค่ indicator ที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวมอเตอร์นะครับจะทำงานตามที่เราสั่งหรือเปล่า นี่ผมเปิดสวิตช์แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาปรับความเร็วรอบกัน อ๋อต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวผมขอจะ จ่ายแหล่งจ่ายไฟเข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองปรับกันเลยนะครับผมจ่ายไฟเข้ามาเรียบร้อยแล้ว นี่ผมบิดหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองลดนะครับ แล้วถ้าเราปิดสวิตช์แล้วครับเดี๋ยวเราลองดูกันว่า ถ้าเราปิดสวิตช์แล้วเราปรับ volume นะครับตัวมอเตอร์จะทำงานหรือเปล่า มอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์กัน เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ การเดินหน้าถอยหลังกันนะครับ อันนี้ผมหมุนช้าๆเพื่อให้สังเกตเห็นได้ง่ายนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับควบคุมให้ตัว มอเตอร์เดินถอยหลังอีกด้านหนึ่งนะครับ สังเกตเห็นได้ว่ามอเตอร์ กลับทางแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสับไปอีกรอบนึงนะฮะ ก็จะปรับไปอีกทางหนึ่งนะครับเพราะถ้ามอเตอร์หมุนถูกทางนะครับก็จะมีความเร็วที่สูงนะครับ ถ้าหมุนอีกทางหนึ่งนะครับก็จะเป็น คล้ายๆกับถ้าสมมติว่าใช้กับจักรยานไฟฟ้าหรือพวกนี้ก็จะเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดู สายสี เหลืองเขียวนะครับดำตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเบรกนะครับเราจะทำการ short circuit นะครับ ถ้าเราทำการช็อตกันนะครับ ตัวมอเตอร์ก็จะหยุด เดี๋ยวมาไล่สายให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ตัวมอเตอร์นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด 4 สายหลักนะครับ ก็จะมีสีเหลืองนะครับ สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ ซึ่งต่อเข้ากับตัวกล่อง control นะครับ ที่มีสีเหลือง สีเขียว และสีน้ำเงินนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสาย all control นะครับ ที่ต่อเข้าร่วมด้วยกัน สีดำนะครับ กับสีแดงนะครับ สีดำกับสีแดงตรงนี้นะครับ จะจ่ายเข้ากับแหล่งจ่ายไฟนะครับ สายนี้นะครับจะเข้ากับสวิตช์ตัวนี้นะฮะ โดยสวิตช์นะครับ จะต่อเข้ากันกับแหล่งจ่ายไฟที่เป็นขั้วบวก อันนี้นะฮะ ก็จะเป็น สายสีชมพูเขียวดำนะครับ จะเป็นสำหรับต่อเข้ากับ volume นะครับ หรือว่า control ตัวคันเร่ง ต่อไปนะครับ สายสีดำน้ำตาลนะครับ ตรงนี้ ต่อเพื่อให้มอเตอร์นะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ เป็นตัวควบคุมการเดินหน้าถอยหลัง ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกนะครับ ตามที่ลองให้เมื่อสักครู่นี้ ตัวนี้จะเป็นสาย indicator วัดรอบ สายสีน้ำตาลเดี่ยวตัวนี้นะฮะ แต่พอดีว่าตัววัดรอบของผม ไม่ได้ติดมาด้วย เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะมาลองต่อตัววัดรอบให้ดูนะครับ การต่อใช้งานคร่าวๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับ จะมีกรณีหนึ่งนะครับที่ว่า ถ้า เราไม่ต่อผ่านสวิตช์ตัวนี้ล่ะ จะทำงานได้หรือเปล่านะครับ เพียงแค่เราจิ้มเข้าไปตรงๆกับขั้วบวกเลยนะ ตัวมอเตอร์จะทำงาน เข้าไปกับแรงจ่ายไฟที่เป็นขั้วบวกนะครับ นะครับ การต่อการใช้งานนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ DC Motor Brushless นะครับ ครับผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ